สวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้ BYD Channel นะครับมีโอกาสดีนะครับที่จะได้ลอง Glock สิบเก้า Gen ห้า ใหม่เอี่ยมครับ เราจะทำการทดสอบนะครับด้วยลูกแจ็คเก็ตนะครับปืนกระบอกนี้นะครับได้ผ่านการปรับแต่งมานิดหน่อยนะครับโดยการ ลบเหลี่ยมนะครับโดยการ ทำให้ชิ้นส่วน บางอย่างลื่นไหลนะครับแล้วก็มีการเปลี่ยนสปริงเข็มมาด้วยซึ่งเรากังวลว่าจะลั่นหมดทุกนัดหรือเปล่านะครับเราลองมาทดสอบกันดูนะครับ ยิงในแบบเร็วเท่าที่เห็นนะครับเห็นมั่งไม่เห็นมั่งหมายถึงเห็นศูนย์นะครับดูว่าปืนจะติดขัดไหมนะครับ ผมจะบรรจุลูกไว้ประมาณสิบนัดนะครับแต่ผมจะยิงแค่ห้านัดเพราะว่า ยิงมากเปลืองลูกกระสุนนะครับลองดูนะครับว่าจะสับแตกหมดทุกนัดหรือเปล่านะครับโอเค ครับ พร้อมนะครับอ่าช่างภาพให้สัญญาณผมครับ
Are you ready?
Ready.
Stand by. Up.
ยิงจบปลดแมกกาซีนเคลียร์ปืนนะครับดึงและดูในรังเพลิงปืนปลอดภัยลั่นไกทิ้งหน้าแนวนะครับ เรียบร้อยนะครับค้างสไลด์ไว้ให้เรียบร้อยปรากฏว่า ยิงได้ลื่นไหลดีครับอันนี้ปืนปลอดภัยค้างสไลด์นะครับ ยิงได้ลื่นไหลดีนะครับโอเค ผ่านครับถ้าให้ก็เอา โอเคครับ